สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้นะคะ แมวอีฟเนี่ยมีแฟนคลับส่งขนมมาให้นะคะ เวลาถ้าอยากจะให้มาร่วมรายการกับเรานะคะ ก็ต้องเอาขนมมาล่อไว้นะคะ นางถึงจะยอมมาอ่ะ อันนี้ให้ดูแมวอีฟ กินขนมก่อนเข้ารายการนะคะ นางชอบมากเลยเป็นขนมแบบใบไผ่อัดเม็ดนะคะ มีความกรอบ อีฟชอบกินขนมกรอบหรือขนมแมวเลียนี่ไม่กินนะคะ โอเค ได้กินขนมแล้ว ช่วยกันทำมาหากินได้ยัง ตามหาขนม เดี๋ยวนี้เห็นขนมเป็นใหญ่นะคะ ไม่มีขนมแล้วมีแค่นี้ ค่ะ พอขนมหมดแล้วก็ ก็หนีหายไปนะคะ <laughs> แมวก็เป็นเช่นนี้ โอเค ก็เปิดรายการหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา เอ่อ เกือบเดือนนะคะ นี่ก็ปลายเดือนแล้ววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ก็กลับมา เอ่อ คุยกันช่วงปลายปลายเดือนอีกนิดนึง สัญญากันไว้เพราะว่าจริงๆแล้วเดือนนี้มีเรื่องอะไรที่สำคัญมากเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับจีนนะคะ อย่างที่คุยกันไว้เมื่อตอนรอบที่แล้วก็คือว่า เอ่อ เดือนนี้มีการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่สามของ เอ่อ คณะกรรมการกลางของพรรคที่ ยี่สิบ นะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ Third Plenum of the twentieth Central Committee of the Chinese Communist Party นะคะ เป็นการประชุมที่สำคัญมาก เอ่อ ต่อรัฐบาลจีน ต่อพรรคคอมมิวนิสต์ ต่อสีจิ้นผิงนะคะ แล้วก็เป็นการประชุมที่เลื่อน เอ่อ เลื่อนมายาวนานมากนะ แต่ แต่เดิมเนี่ยควรจะต้องประชุมกันตั้งแต่ เอ่อ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปีที่แล้วนะคะ เดือนสิงหากันยาตุลาแถวๆนั้นเนี่ย ก็ ก็ ก็เลื่อนมาเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่งจะได้มาจัดจริงๆก็คือกรกฎาคมที่ผ่านมาวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคม ก็เป็นการประชุมที่ ที่ทุกคนรอรอคอยมาก อยากจะรู้มากว่ามันจะมีเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ เอ่อ โดยทั่วไปแล้วการประชุมนี้เนี่ย ที่ควรจะมีตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย เพราะว่ามันควรจะเป็นการประชุมที่แถลง <coughs> แนวทางทางเศรษฐกิจของรัฐบาล เอ่อ พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะ ซึ่ง เอ่อ เราก็คุยกันมาเยอะประมาณหนึ่งแล้วว่า เอ่อ สถานการณ์เศรษฐกิจของจีนตอนนี้ก็ไม่สู้ดีนะ มีปัญหา มี เอ่อ วิกฤตหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ทุกคนก็อยากจะรอฟังว่า เอ่อ ว่าการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่สามเนี่ย Third Plenum เนี่ยจะ เอ่อ <coughs> จะนำไปสู่อะไรบ้างนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแนวทางอะไรไหม จะแก้ จะทำให้เรามั่นใจว่าจะแก้ปัญหาได้ เอ่อ อย่างไรบ้างนะคะ ปรากฏว่า ไม่มีอะไรเลย <laughs> นะปรากฏว่าผลที่ออกมาค่อนข้างผิดคาดแล้วสำหรับคนที่รอคอยเนี่ยก็ค่อนข้างน่าผิดหวังมากพอสมควรนะ เอ่อเพราะว่าอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ <coughs> มีข้อมูลออกมาให้น้อยมากนะโดยทั่วไปและการประชุมใหญ่ในลักษณะนี้เนี่ยเอ่อเราอาจจะจำได้ก่อนหน้านั้นเราเคยมีการเอ่อคุยกันเรื่องการประชุมสองสภาของจีนที่เกิดขึ้นเอ่อเป็นประจำทุกปีนะฮะเวลามีการประชุมสองสภาก็โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมากในปักกิ่งนะมีการรายงานเอ่อสื่อจีนก็สื่อของรัฐบาลจีนก็รายงานทุกวันเราก็ติดตามเรื่องราวได้วันต่อวันแต่ว่าการประชุมเอ่อสมัชชาใหญ่ครั้งที่สามเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะก็คือว่าเราเห็นข่าวตอนเปิดงานวันแรกวันที่สิบห้านะแล้วพอหลังจากนั้นก็เงียบ ไม่มีข่าวอะไรเลยนะเงียบพร้อมใจกันเงียบทุกสื่อของรัฐบาลจีนแล้วก็มา ให้ข่าวอีกทีก็คือสรุปตอนจบตอนวันสุดท้ายนะฮะเอ่อ เท่านั้นเอง ก็ แล้วก็ ข่าวที่ให้ตอนจบครั้งสุดท้าย ถามว่าเราได้ข้อมูลอะไรที่สำคัญนะแนวทางในทางเศรษฐกิจของรัฐบาลจีน แลดูว่า ก็จะไม่เปลี่ยนไปก็ยังเป็นแนวทางแบบ สีจิ้นผิงเหมือนเดิมก็จะยังคงเอ่อมีแนวโน้มที่จะปิดตัวออกจากโลกภายนอกมากขึ้นเน้นความมั่นคงมากกว่าเอ่อการเติบโตทางเศรษฐกิจก็จะยังคงเอ่อ <coughs> มีการควบคุมนะกฎหมายความมั่นคงอะไรต่างๆก็ยังคงอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ ไม่เห็นแนวทางใดๆที่จะสามารถที่จะเอ่อ บรรเทาปัญหา เอ่อวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นหรือปัญหาวิกฤตสถาบันการเงินหนี้อะไรต่างๆที่ที่ทับถมกันมาในช่วงเอ่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาได้นะก็แลดูว่ายังยังไม่มีทางออกจากปัญหาเหล่านี้นะ ก็เศรษฐกิจก็ยังดำเนินไปตามแนวทางเดิม <coughs> ไม่เปลี่ยน เอ่อผ่านจากการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่สามมาก็ไม่ได้ทำให้ใครมีความรู้สึกมั่นคงในเศรษฐกิจจีนเอ่อขึ้นมาเลยนะคะเอ่อ ข้อมูลใหม่ <coughs> ข้อมูลใหม่ที่สุดที่สำคัญที่สุดที่ได้จากการประชุมสมัชชาเอ่อครั้งใหญ่ครั้งที่สามเนี่ยก็คือว่า อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศฉินกังที่ถูกเพิร์ชเมื่อที่ปีที่แล้วน่าจะยังมีชีวิตอยู่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุยกันเอ่อตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วเนอะว่าหลังจากที่มีข่าวฉินกังถูกเพิร์ชเนี่ย ก็ไม่มีใครเห็นฉินกังในเอ่อที่สาธารณะมา <coughs> เป็นเวลายาวนานมากนะเอ่อ จนมีข่าวลือว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า เสียชีวิตเอ่อขณะโดนเพิร์จโดนสอบสวนโดนทรมานอะไรแล้วเสียชีวิตไปไหม ถึงได้เงียบหายไปเลยนะฮะก็เอ่อหมู่บรรดาคนที่เฝ้าดูจีนอยู่พวก China Watcher ทั้งหลายก็ก็รอดู <coughs> ตั้งตั้งหน้าตั้งตารอดูเอ่อ เอ่อการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่สามนี้มาก เพราะว่าเอ่อถ้า ฉินกังไม่ปรากฏตัว และถ้าไม่มีการพูดถึงฉินกังเลยเนี่ยก็เชื่อได้ว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วนะฮะเอ่อเพราะเหตุว่า ฉินกังนี่ยังมีชื่ออยู่ใน Central Committee นะชื่อยังไม่ถูกคัดออกไป ซึ่งอันนี้ต่างจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหลี่ซ่างฝูซึ่งถูก purge ในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน แล้วก็ก่อนหน้าการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่สามไม่กี่วันก็มีการประกาศขับออกจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะ ปรากฏว่าก็คือดังนั้นเนี่ยชื่อของฉินกังยังอยู่เอ่อถ้า เขาก็ควรจะปรากฏตัวในการประชุม <coughs> หรือไม่งั้นก็ควรจะมีการ อธิบายว่าเขาถูกไล่ออกหรือเขาลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเผื่อไม่มีการอยู่ดีๆก็ไม่พูดถึงเลย แล้วหายไปจากสารระบบแล้วไม่ถูกพูดถึงอีกเลย ทั้งทั้งที่ชื่ออยู่ในนั้นเนี่ยก็เชื่อได้ว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว แต่ปรากฏว่าในการประชุมครั้งนี้นะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการแถลงออกมาว่าสหายใช้คำว่า คอมแรดถงจื้อนะ <coughs> สหายฉินกังเนี่ยได้ลาออกจากทุกตำแหน่ง เอ่อ แล้วก็ลาออกจากเอ่อ Central Committee ไปแล้วนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจคือ <coughs> น่าจะกล่าวได้ว่า อนาคตทางการเมืองของฉินกังสิ้นสุดแล้วแหละ นะแต่ว่าการลงโทษไม่รุนแรงเท่ากับหลี่ซ่างฝูนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ความผิดของฉินกังอาจจะเอ่อไม่เข้าข่ายร้ายแรงเท่าหลี่ซ่างฝูอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเอ่ออาจจะไม่ได้มีเรื่องของการคอร์รัปชันที่เป็นที่นำไปสู่เอ่อ ภัยความมั่นคงนะอาจจะไม่ อาจจะไม่ถูกมองว่าเป็นคนที่ทรยศสีจิ้นผิงหรืออะไรและฉินกังเนี่ยก็เป็นแต่ก่อนหน้านั้นฉินกังก็เป็นคนโปรดของสีจิ้นผิงมากดังนั้นก็อันนี้ก็อาจจะเป็นการแสดงความเมตตาว่าอนุญาตให้ลาออกไปเองและการที่พูดว่าลาออกไปเนี่ย การที่กล่าวถึงฉินกังก็ทำให้เชื่อได้ว่าฉินกังน่าจะยังมีชีวิตอยู่ก็ <coughs> ก็ก็ก็ยินดีด้วยที่ยังไม่ตายนะฮะเอ่ออันนี้อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นข้อมูลใหม่ที่ น่าตื่นเต้นที่สุดที่ออกมาจากเอ่อ การประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่สามเอ่อ เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะนอกนั้นก็มีความ ผิดปกติต่างๆที่ทำให้เอ่อศูนย์ข่าวลือโคมลอยต่างๆเนี่ยก็มีความตื่นเต้นเอ่อกระชุ่มกระชวยกันมากนะเอ่ออย่างเช่นอะไรบ้าง มันมีความประหลาดก็คือวันแรกวันแรกของการประชุมเนี่ยมันมีบทความ ตีพิมพ์ออกมา ในชิงหัวนะฮะเอ่อที่เรียก เป็นบทความเรื่องสีจิ้นผิงนักปฏิรูปที่ยิ่งใหญ่นะเรียกสีจิ้นผิงว่านักปฏิรูปที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งก็น่าสนใจชวนให้คิดว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่สามอันนี้แต่ ไอ้บทความอันนั้นเนี่ยที่ตีพิมพ์ออกมาโดยสำนักข่าวซิงหัวเนี่ยก็ มีชีวิตอยู่บนอินเทอร์เน็ตแค่ ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็ถูก ก็ถูกลบหายไปแล้วก็หายไปเลยทีนี้ก็ตามหาอะไรไม่เจอทั้งสิ้นนะมีความสามารถในการลบสิ่งนี้ออกจากอินเทอร์เน็ตโดยสิ้นเชิงนะแล้วก็ สำนักข่าวอื่นๆของรัฐบาลจีนก็ไม่มีใครนำเสนอบทความนี้มีชิงหัวที่เดียวเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็อย่างที่บอกนะก็คือว่าพอหลังจากวันเปิดงานวันแรกวันที่สิบห้าแล้วเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดเงียบไม่มีข่าวใดๆทั้งสิ้นไม่มีภาพข่าวไม่มีอะไรเลย ซึ่งประหลาดมากแล้วก็ ไม่ใช่เงียบเฉพาะสื่อใดสื่อหนึ่งของจีนกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนทุกฉบับทุกทุกสื่อเนี่ยเงียบหมดไม่มีใครพูดถึงการประชุมอันยิ่งใหญ่อันนี้ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ เอ่อซะจนกระทั่งมีข่าวลือออกมาว่าสีจิ้นผิงเนี่ยอาจจะเอ่อสโตรกนะเกิดเส้นเลือดในสมองแตกเอ่อในช่วงเช้าของการประชุมวันแรกแล้วเราก็เลยไม่เห็นเอ่อ ไม่เห็นสีจิ้นผิงไม่เห็นภาพข่าวไม่เห็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยเพราะว่าสีจิ้นผิงถูกเอาไปเอ่อ เอ่อ รักษาที่โรงพยาบาลนะแล้วก็เอ่อภาพ นี่แหละก็ มีข่าวลือออกมา หนักมากว่าสีจิ้นผิงเนี่ยสโตรกนะเอ่อ ก็ แล้วพอ วันสุดท้ายพอวันปิดงาน ก็สีจิ้นผิงก็โผล่มาเอ่อ ก็โผล่มาอีกนะแต่ว่าก็ ภาพเคลื่อนไหวก็มีนะแต่เป็นภาพเคลื่อนไหวไกลๆเอ่อภาพภาพนิ่งใกล้ๆมีแต่ก็บอกได้ลำบากว่าเป็นภาพเอ่อปัจจุบันหรือเปล่านะเอ่อ ข่าวลือก็ยังคงสะพัดหนักมากว่าเนี่ยสีจิ้นผิงสโตรกไปแล้วนะอะไรเงี้ยเอ่อ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยข่าวลือออกมาเยอะมาก ก็แต่แต่จริงๆเราเห็นเขาปรากฏตัวในวันปิดเราก็ค่อนข้างรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วแหละนะฮะเอ่อแล้วก็พอหลังจากนั้นก็มีเหตุเกิดขึ้นที่สำคัญมากก็คือเอ่อผู้นำนะผู้นำเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเอ่อ อสัญกรรมนะคะเอ่อเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามก็เป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์เอ่อผู้นำประเทศที่ปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์เอ่อ ที่ เหลืออยู่ไม่กี่ประเทศในโลกนี้นะฮะก็แล้วก็เป็นมิตรประเทศเป็นมิตรประเทศที่ใกล้ชิดกับจีนพอสมควรแล้วก็เป็นคนที่สีจิ้นผิงเรียกว่าเป็นมิตรที่ยิ่งใหญ่ของสีจิ้นผิงนะเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันนะก็เขาก็เสียชีวิตเอ่อ ซึ่งก็ยังความสะเทือนใจให้สีจิ้นผิงอย่างมากนะเอ่อสีจิ้นผิงก็มีการเดินทางไป เอ่อ แสดงความเสียใจไว้อาลัยให้กับผู้นำเวียดนามเนี่ยที่สถานทูตเวียดนามในปักกิ่งเดินทางไปด้วยตัวเองอันนี้พิเศษมากก่อนหน้านั้นผู้นำอิหร่านเครื่องบินตกเสียชีวิตก็ สีจิ้นผิงก็ไม่ได้ไปเองนะก็ส่งผู้แทนไป ผู้นำรัฐอื่นๆเนี่ยเราเราไม่เราไม่ได้เห็นการที่สีจิ้นผิงเดินทางไปด้วยตัวเองมานานมากแล้วอันนี้ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า รักกันมากนะ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการ สยบข่าวลือว่าสโตรกนะหรือเสียชีวิตอะไรเงี้ย เอ่อแต่มันก็น่าสนใจก็คือแล้วก็แล้วก็มีภาพข่าวอะไรชัดเจนมากแต่ว่าก็อันอันนี้ก็น่าสนใจอีกเหมือนกันว่าประเทศจีนนะมันมีความทำปลอมหลายอย่างมากอ่ะเราอยู่เมืองไทยเราก็ได้ข่าวประเทศจีนมีไข่ปลอมมีนมปลอมมี <coughs> อะไรทุกสิ่งอย่างปลอมเยอะมากเหลือเกินเหลือเกินมาจากจีนนะ ปรากฏว่าพอสีจิ้นผิงปรากฏตัวออกทีวีออกสื่อของรัฐชัดเจนมากเนี่ยเดินไปเดินมาด้วยมีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวมีทั้งนั่งคุยกับเอ่อกับ เอกอัครราชทูตเวียดนามประจำปักกิ่งนะ ปรากฏว่าเอ่อชาวสำนักข่าวโคมลอยทั้งหลายก็ยังคงไม่เชื่อนะมีบางส่วนที่ยังคงไม่เชื่อบอกว่าอันนี้ไม่ใช่สีจิ้นผิงตัวจริงนะอันนี้เป็นสีจิ้นผิงปลอมเดี๋ยวนี้จีนพัฒนาการไปถึงขั้นมีสีจิ้นผิงปลอมแล้วนะแล้วก็มีเขาบอกว่าอะไรดูสิสีจิ้นผิงน้ำหนักลดลงไปเยอะมากนะซึ่งก็ ก็ก็ดูว่าน้ำหนักลงจริงๆนะแต่ว่าก็เอ่อส่วนหนึ่งก็เขาก็อายุเยอะแล้วไหมเขาก็อาจจะแบบ น้ำหนักลงก็อาจจะดีต่อสุขภาพไหมอันนี้ไม่รู้นะแต่ก็จะเปรียบเทียบเอ่อเวลาเดียวกันในปีที่แล้วก็เห็นได้ชัดว่าสีจิ้นผิงก็น้ำหนักลดลงไปเยอะเขาอาจจะน้ำหนักลดลงแล้วก็มีคนสังเกตว่าไอ้ ลายมือที่เอ่อที่ไว้อาลัยเนี่ยมันเป็นคนละลายมือกันเอ่อกับลายมือสีจิ้นผิงนะมีการเอ่อเอามาเปรียบเทียบกับการเขียนเอ่อไว้อาลัยหรือเขียนสมุดเยี่ยมอะไรก่อนหน้านั้นของสีจิ้นผิงเนี่ยเมื่อเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเราก็บอกว่าดูสิมันลายมือมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่ง เราก็รู้สึกว่า ในสังคมโลกยุคนี้เนาะคนเรานานๆเขียนหนังสือทีอ่ะ เอ่อ เจ็ดแปด ปีผ่านไปอ่ะลายมือมันก็เปลี่ยนไปก็ก็ไม่แปลกเท่าไหร่แล้วก็มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะอะไรอันนี้ก็ไม่ได้เป็นเอ็กซ์เพรททางด้านลายมือนะแต่ดูแล้วก็บอกว่ามันมันก็คง มันก็เป็นไปได้ที่คนคนเดียวกันจะเขียนลายมือหวัดหรือบรรจงไม่เท่ากันแล้วมันดูไม่เหมือนกันนะ แต่ก็มีข่าวเนี่ยข่าวโคมลอยก็ยังคงออกมาว่าอันนี้เป็นสีจิ้นผิงตัวปลอมนะ แต่ก็ก็ค่อยๆซาซาลงแล้วแหละตอนนี้เราก็คงถ้าถ้าถามวาสนานะ <laughs> จะสรุปว่าไอ้ข่าวที่บอกว่าสีจิ้นผิงสโตรกตอนเอ่อตอนประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่สามเนี่ยไม่จริงนะเอ่อเป็นข่าวลือเราก็เห็นสีจิ้นผิงปรากฏตัวหลังจากนั้นแล้วนะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเออตลกดีมันก็มีเดี๋ยวนี้คนจีนก็คิดถึงขั้นได้ว่ามีสีจิ้นผิงปลอมเกิดขึ้นนะแต่ว่าก็ก็คิดว่าไม่น่าใช่ดูแล้วดูภาพเคลื่อนไหวดูเอ่อวิธีการพูดดูท่าทางที่เป็นคลิปข่าวออกมาแล้วเนี่ยคิดว่าตัวจริงแหละค่ะยังอยู่มีผู้ยังอยู่นะคะแล้วก็เอ่อสุขภาพยังดีพอสมควรเดินเหินได้นะแล้วก็คุยได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็ สำหรับท่านที่เป็นห่วงเอ่อท่านผู้นำก็แจ้งเพื่อทราบนะว่าน่าจะยังมีชีวิตดีอยู่นะเอ่อพอหลังจากนั้น ช่วงครึ่งหลังก็ต้องบอกว่าช่วงครึ่งหลังของเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจีนค่อนข้างไม่เป็นที่สนใจในสื่อของโลกนี้เลยเนาะอันนี้อันนี้ก็พูดในสุดสัปดาห์ที่หลังพิธีเปิดโอลิมปิกที่ที่ปารีสเนี่ยทุกคนก็สนใจโอลิมปิกกันหมดนะแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้น ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีข่าวช็อกโลกอีกอันนึงช็อกวาสนาด้วยเหมือนกันตัวเองก็ฟันธงผิดไปแล้วนะ ก็ต้องยอมรับมหัศจรรย์มหัศจรรย์มากก็คือว่าโจไบเดนเนี่ยได้ ถอนตัวจากการลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วก็ endorse สนับสนุนให้รองประธานาธิบดี Kamala Harris เนี่ย เป็น <coughs> ผู้แทนของเป็นผู้สมัครในนามของพรรคเดโมแครตแทนนะ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Kamala Harris ก็ได้รับความสนับสนุนได้เสียงสนับสนุนจากภายในพรรคเดโมแครตมากเพียงพอแล้วนะก็ค่อนข้างจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่า คนที่จะแข่งกับทรัมป์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะเป็น รองประธานาธิบดี Kamala Harris แทนนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีคนถามวาสนามาก่อนหน้านี้นานยาวนานแล้วว่าไบเดนจะอยู่จริงๆเหรอไบเดนจะอยู่จริงๆเหรอไบเดนจะย้ายจะเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยตัวเองก็มีความรู้สึกว่า ไม่น่านะไม่น่าเปลี่ยนเพราะว่า อเมริกาเนี่ย ใช้เวลาเป็นประเทศที่ใช้เวลาในการรณรงค์หาเสียงในการอะไรต่างๆเนี่ยยาวนานมากคือประเทศอื่นเขาก็ไม่กี่เดือนนะบางบางประเทศอยู่แค่ภายในเดือนเดียวด้วยซ้ำแต่อเมริกานี่เขาแบบโอ้โหเริ่มทำกันทั้งปีแทบจะเรียกว่าปีสุดท้ายของวาระเนี่ยเป็นปีเลือกตั้งกันเลยทีเดียวนะแล้วอันนี้ก็เหลือแค่อีกไม่กี่เดือนเนาะเขาเลือกตั้งกันเดือนพฤศจิกา เอ่อร้อยวันเนี่ยประมาณใช่ไหม สิงหากันยาตุลาพฤศจิการ้อยกว่าวันนะฮะแล้ว แล้วจะทันเหรอ แล้วอีกอย่างก็คือ Kamala Harris เนี่ย เป็นรองประธานาธิบดีที่ ได้แสงน้อยมากนะ สี่ปีที่ผ่านมา Kamala Harris ได้แสงน้อยมาก แล้วก็เอ่อ ไบเดน เรารู้สึกว่าไบเดนไม่ไม่ให้ความสนับสนุนมากเท่าที่ควรน่ะ เราก็ ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำเช่นนี้นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากจริงๆที่ไบเดนจะถอนตัว แล้วไบเดนก่อนหน้านั้นก็ยืนยัน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าฉันไม่ถอนตัวแน่ๆ ฉัน สุขภาพดี ฉันไม่มีปัญหาเรื่องความจำเสื่อมอะไรเงี้ย เราก็อยู่มาวันหนึ่งก็มาประกาศว่าโอเคฉันจะไม่ฉันจะถอนตัวละให้ Kamala Harris แทน อันนี้ก็ช็อกโลกนะ แต่ก็ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความช็อกที่ ชื่นชมยินดีให้กับพรรคเดโมแครตของสหรัฐอเมริกาพอสมควร เพราะว่าก็ อย่างอย่างที่เราก็อาจจะเห็นในในสื่อว่า กระแส Kamala Harris ก็มาแรงมาก แล้วอันนี้ก็เป็นในแง่หนึ่งเป็นการเตะตัดขาแคมเปญของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งทุกอย่างวางอยู่บนฐานรากที่ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะสู้กับ ไบเดนนะดังนั้นประเด็นที่พูดก็จะเป็นเรื่องความจำเสื่อมอายุมากไม่ฟิตแล้ว ไม่สามารถที่จะปกครองประเทศได้เพราะว่าแก่เกินไปแต่ว่าอยู่ดีๆตอนนี้ผู้สมัครที่แก่ก็กลายเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะเอ่อแล้วก็เอ่อ image ของ Kamala Harris กับไบเดนก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงเป็นผู้หญิงผิวสีเอ่อเป็นลูกครึ่งอินเดียเอ่อกับแอฟริกันอเมริกันอะไรเงี้ยเป็น เป็น นักกฎหมายเป็นอัยการมาก่อนจากแคลิฟอร์เนียอะไรเงี้ยแล้วก็มีจุดยืนอย่างเช่นเรื่องอิสราเอลกับกาซาจุดยืนของ Kamala Harris ก็ต่างกับไบเดนนะมีจุดยืนที่ไม่ได้สนับสนุนอิสราเอลมากเท่าไบเดนด้วยนะการเอ่อการจะโจมตี ในเรื่องนี้ก็ก็ก็ยากขึ้นด้วยนะ เราก็มีจุดยืนเรื่องเกี่ยวกับสิทธิสตรีสิทธิร่างกายเนื้อตัวการทำแท้งอะไรต่างๆแล้วก็ แอล จี บี ที อะไรต่างๆที่ชัดเจนกว่าไบเดนเยอะมาก อันนี้ก็ทำให้เอ่อทรัมป์ก็ทรัมป์ก็รับมือลำบากพอสมควรนะ เอ่อพูดถึงเรื่องนี้เยอะ <laughs> ก็คือเดี๋ยวจะต้องมีคนถามอีกเหมือนกันว่าเปลี่ยนผู้สมัครของพรรคเดโมแครตจาก ไบเดนเป็นแฮร์ริสเนี่ย มีผลต่อจีนยังไงแล้วจีนจะอยากได้ใครเป็นประธานาธิบดีก่อนหน้านั้นเราเคยบอกมาเนิ่นนานแล้วว่าสีจิ้นผิงไม่อยากได้ทรัมป์ <laughs> ด้วยเหตุผลหลายๆประการด้วยความ คาดเดาไม่ได้ของทรัมป์นะ full of surprise นะด้วยประวัติศาสตร์ที่ทรัมป์เป็นคนเริ่มประกาศสงครามการค้านะแล้วก็แนวโน้ม นโยบายต่อจีนของทรัมป์เนี่ยก็ ย่อมจะรุนแรงกว่าเดโมแครตแน่นอนนะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีประเด็นเรื่องของความสนิทสนมระหว่างทรัมป์กับปูติน ซึ่งอาจจะทำให้ปูตินเนี่ยย้ายค่ายได้นะนี่ก็จะเป็นผลเสียกับจีนอย่างมากนะ ดังนั้นเนี่ยจีนไม่อยากได้ทรัมป์อยู่แล้ว ทีนี้คำถามก็คือว่าไบตอนนี้เปลี่ยนจากไบเดนเป็นแฮร์ริสเนี่ยจีนจะว่ายังไง แนวโน้มก็คิดว่า สีจิ้นผิงก็ยังอยากได้ประธานาธิบดีเดโมแครตอยู่นั่นเอง เพราะว่าพรรคเดโมแครตมีแนวโน้มที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ดี กับจีนมากกว่าพรรครีพับลิกัน แล้วก็ถึงแม้ว่าตอนหลังเนี่ยต้องบอกว่า วาระแรกของประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยจะเป็นวาระเดียวแล้วเนี่ย ได้รับสืบทอดนโยบาย ต่างประเทศที่มีต่อจีนเนี่ยจากรีพับลิกันมาเต็มๆนะคือรับสืบทอดต่อต่อมาจากทรัมป์แล้วก็ ในช่วงหลังๆนี้ก็ดำเนินการสิ่งที่แลดูว่าจะเป็นสงครามการค้าครั้งใหม่ด้วยนะ แต่ว่า เดโมแครตก็ยัง ก็ยังไม่เสียงดังเท่ารีพับลิกันในหลายๆเรื่องอย่างเช่นเอ่อเรื่อง ฮ่องกงนะเอ่อ senator ที่สนับสนุนฮ่องกงที่ ที่ออกมา สนับสนุนการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงอย่างแรงในช่วงปี สองพันสิบเก้า และหลังๆมาเนี่ยก็เป็นรีพับลิกันล้วนนะเอ่อเรื่องไต้หวันนะเอ่อ เดโมแครต in general ก็เสียงเบากว่ารีพับลิกันก็จะมีแนนซี่เพโลซีซึ่งเดินทางไปไต้หวันซึ่งสร้างความ แตกตื่นอย่างมากแต่ว่าการเดินทางไปไต้หวันของแนนซี่เพโลซีก็ไบเดนก็แสดงออกชัดเจนว่าไม่ approve ไม่คิดว่าควรจะไปนะ แล้วก็ ดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้ว เดโมแครตค่อนข้างจะ ไม่แรงเท่ารีพับลิกันในการสนับสนุน ภาคส่วนต่างๆที่ที่ต่อต้านรัฐบาลจีนนะดังนั้นเนี่ยก็ คิดว่าในภาพรวมแล้วก็สีจิ้นผิงก็คงยังอยากได้ประธานาธิบดีเดโมแครตในในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้นะนอกจากนี้เนี่ยก็มีประเด็นที่ Kamala Harris ต้องยอมรับเลยว่ามี ความชัดเจนในเรื่องนโยบายต่างประเทศน้อยมากมีปากมีเสียงในเรื่องต่างประเทศน้อยมากนะในช่วง สามปีที่ผ่านมาเข้าสู่ปีที่สี่ของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ย Kamala Harris เอ่อไม่ไม่ดูโดดเด่นทางด้านการต่างประเทศนะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ได้มีจุดยืนเดียวกับไบเดนทั้งหมดนะเอ่อ Kamala Harris จะโดดเด่นเรื่องในประเทศมากกว่าเรื่องเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจเรื่องเกี่ยวกับเอ่อสวัสดิการเอ่อแรงงานอะไรต่างๆเนี่ยเอ่อจะอาจจะ เรื่องราวภายในประเทศเนี่ยก็ก็มี มีประวัติการทำงานที่ชัดเจนกว่ามาก ซึ่งจริงๆอันนี้ก็ make sense สำหรับการเลือกตั้งนะ ในการเลือกตั้งโดยทั่วไปเนี่ยนโยบายต่างประเทศไม่ได้ทำให้ พรรคการเมืองใดๆได้รับการเลือกตั้งนะเพราะว่าคนเลือกตั้งคือคนที่อยู่ในประเทศใช่ไหมอ่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยความที่แฮร์ริสไม่ได้โดดเด่นด้านการต่างประเทศแล้วก็ไม่ไม่ดูไม่ไม่ได้มีแนวทางการต่างประเทศที่ชัดเจนอะไรเท่าไหร่เนี่ย นักวิเคราะห์เกี่ยวกับความสัมพันธ์จีนสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ จีนเนี่ยจะมองว่าแฮร์ริสเนี่ยจะอ่อนจะเป็น จะเป็นประธานาธิบดีที่อ่อนแอกว่าไบเดนซะอีกเพราะว่าเอ่อเพราะว่าอ่อนประสบการณ์ทางด้าน ทางด้านการต่างประเทศนะแล้วก็ อาจจะดังนั้นเนี่ยอาจจะอาจจะ มีแนวโน้มที่จะถ้าแฮร์ริสได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มให้ไม่ดำเนินนโยบายต่างประเทศที่มันรุนแรงที่มันหัวร้อน <coughs> ชวนตี กับจีนมากเหมือนกับ เหมือนเหมือนเหมือนกับยุคของทรัมป์หรือแม้กระทั่งยุคของไบเดนก่อนหน้านั้นนะดังนั้นในภาพรวมคิดว่า ผู้นำจีนน่าจะ น่าจะ เห็นเป็นเรื่องดีที่ แฮร์ริสเนี่ยมาแทนไบเดนในการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาที่จะถึงนี้นะเพราะว่า แฮร์ริสก็ดูพร้อมกว่าไบเดนจริงๆแล้วก็กระแสตอนนี้มี Harris fever เนอะทั้งในหมู่ เดโมแครตเองแล้วก็คนที่จะเป็น swing vote อะไรเงี้ยก็ <coughs> มีความตื่นเต้นมีความสวิงมีความ มีความ มีกำลังใจ <laughs> ในการที่จะเลือกแฮร์ริสมากขึ้นเลือกพรรคเดโมแครตมากขึ้นกว่า ในยุคที่ไบเดนเป็นผู้สมัครมากนะแก่การได้เงินสนับสนุนอะไรต่างๆก็เพิ่มขึ้นอย่างมหัศจรรย์พันลึกนะ ดังนั้นเนี่ยก็ ก็ คิดว่าความเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ปักกิ่งน่าจะน่าจะชื่นชอบนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องนี้ที่วาสนาแอบคิดนิดนึงก็คือว่า ความสีจิ้นผิงและความจีนและความชายเป็นใหญ่ของของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนาะ เราเห็นช่วงที่ผ่านมานี่พรรคคอมมิวนิสต์จีนแบบ มีปัญหากับการ handle ผู้นำผู้หญิงเนาะ อันนี้ภาพที่เห็นชัดเจนที่สุดคือความรับไม่ได้ไม่รู้จะจัดการยังไงกับแนนซี่เพโลซี่ที่ไปไต้หวันน่ะถ้าจำได้นะแนนซี่เพโลซี่นี่อายุ มากนะ แก่พอจะเป็นแม่ของสีจิ้นผิงนะ แล้วก็ใส่ชุดสูท pantsuit shocking pink เนาะแล้วก็แต่งหน้าแบบ จัดมากแล้วก็ใส่รองเท้าส้นเข็มแล้วก็แบบไปโผล่อยู่ที่ไต้หวันเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่ สีจิ้นผิงไม่รู้จะจัดการยังไง คือไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ <laughs> มีบทบาททางการเมืองแล้วก็ แสดงเขาเรียกอะไร แสดงจุดยืนทางการเมืองในวิธีที่มันแบบ รุนแรงก้าวร้าวมากแล้วก็เป็นผู้หญิงที่อายุมากแล้วเป็นผู้หญิงอายุมากที่แต่งตัวด้วยสี shocking pink อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่กลัวแล้วก็อาจหาญมากอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอะไรที่เราคิดว่าผู้นำจีนจัดการไม่ค่อยได้ผู้นำจีนคุ้นเคยแต่การ handle กับผู้นำที่เป็นผู้ชายสูงวัยอะไรเงี้ยมากกว่านะในพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองก็แทบจะไม่มีผู้นำผู้หญิงเลยอะไรเงี้ยเอ่อดังนั้นอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าถ้า Kamala Harris มาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจริงๆนะฮะเอ่อเป็นผู้หญิงและเป็นผู้หญิงที่ อายุเท่าไหร่ห้าสิบเก้าเนอะปีนี้ก็ไม่ได้สูงวัยมากนะเด็กกว่าสีจิ้นผิงเยอะแล้วก็เป็นผู้หญิงผิวสีแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีเชื้อสายเอเชียด้วยเนี่ยเอ่อ จะจะมีแนวทางอะไรที่ทำให้ ที่ทำให้เอ่อฝ่ายจีนเนี่ยช็อกได้บ้างก็ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องคอยติดตามดูนะคิดว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากก็นี่แหละค่ะช่วง ช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ มีข่าวมีข่าวอื่นๆออกมาเยอะเหมือนกันที่ทำให้เราอาจจะลืมจีนไปบ้างนะแต่ว่าก็คิดว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือจุดยืนของจีนต่อการเปลี่ยนผู้นำผู้สมัครรับเลือกตั้ง ประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครตของสหรัฐอเมริกานะก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะก็ โอเคพอสมควรแก่เวลาแล้วเนอะคิดว่าเดือนหน้าน่าจะมีพัฒนาการอะไรเพิ่มขึ้นก็เดี๋ยวมาเจอกันนะคะก็ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ